นี่ฮะทุกคนเห็นไหม ภาพโคตรสวยนะฮะอย่างกับ BSL อ่ะทุกคนดูดิ สวัสดีครับผม GDS นะวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะฮะการ์ดจอออนบอร์ดของตัว CPU AMD Ryzen 5 4600G นะฮะเป็นตัวนี้เลยนะฮะผู้ชม ซึ่งนะครับตอนนี้ราคามันก็อยู่ที่ 3,000 กว่านะผู้ชมนะ 3,000 ต้นๆนะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะฮะในการเล่น Minecraft นะฮะว่าเราแบบถ้าแบบทุกคนไม่มีแบบว่าไอ้เนี่ยทุกคนไม่มีแบบเป้าหมายว่าจะเอามาเล่นเกมอะไรก็คือแบบเล่นเกมแบบเริ่มต้นเช่นแบบพวกแบบ Minecraft Roblox อะไร Free Fire อะไรอะครับผมผมก็จะมารีวิวนั่นเองครับเพราะว่าราคามันถูกนั่นเองฮะเป็นออนบอร์ดนะ ซึ่ง Minecraft เนี่ยเราทดสอบตอนนี้ก็คือถ้าแบบเล่นเกมแบบดิบๆนะไม่ลงภาพสวยไม่ลง mod ไม่ลง shader อะไรเลยนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ300กว่าเฟรมนะผู้ชมนะเกือบ400เฟรมเลยนะฮะก็เล่นได้แบบชิลๆเลยนะ แต่ถ้าว่าลง shader นะฮะแต่ผมแบบไปดาวน์โหลดมาละเดี๋ยวผมลงมาให้ละ shader นะครับพวกแบบว่า BSL อะไรเงี้ยคือตัว BSL เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่แบบค่อนข้างที่จะกินสเปคนิดนึงนะ สำหรับแบบว่าการ์ดจอออนบอร์ดเนี่ยคือมันกินสเปคอยู่แล้วถ้าเป็น มันเป็นตัวที่แบบยูทูบเบอร์หลายคนเขาใช้กันนะ แต่ว่าผมจะมาลองเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละแต่ทุกคนแบบไปหาดาวน์โหลดได้นะฮะตัวนี้นะภาพมันสวยอยู่นะแต่ว่าไม่กินสเปคเลย นะฮะการ์ดจอออนบอร์ดก็จะมาเล่นได้นะครับท่านผู้ชม ผมจะมารีวิวนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวให้ดูชื่อชัดๆนะ โอเค ทุกคนไปหาโหลดได้เลยฮะใน YouTube นะมันมีอยู่นี่ฮะทุกคนเห็นไหม ภาพโคตรสวยนะฮะอย่างกับ BSL อ่ะทุกคนดูดิ โอ้โหภาพสวยจัดเลยนี่ แล้วดูเฟรมฮะทุกคน50กว่านะฮะเกือบ60เลย อย่าลืมนะครับแล้วนี่คือการ์ดจอออนบอร์ดฮะ 3,000 นะฮะท่านผู้ชมนะเล่นในขนาดนี้คือถ้าเป็นมือสองก็จะประมาณ 2,000 กว่าแล้วมั้งก็น่าจะนั่นแหละ 1,700 หรือว่า 1,600 อะไรเงี้ย ตัวนี้มันรู้สึกปีไหนวะผมลืมแล้วนะฮะ ดูนะฮะการ์ดจอออนบอร์ดนะครับนี่โอ้โหภาพไม่อย่างสวยครับท่านผู้ชมดูดิ เดี๋ยวปรับมุมมอง นี่ฮะทุกคน ภาพแม่งสวยจัดนะฮะและนี่คือการ์ดจอออนบอร์ดของ CPU AMD Ryzen 5 4600G นะฮะ โอ้โหอย่างสุดอะท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหเราดูเลยใบหญ้าขยับด้วยเห็นไหม ใบหญ้าขยับแล้วมีเงา มีเงาอะไร โอ้โหแล้วดูน้ำฮะ โอ้โหน้ำอย่างสวยฮะท่านผู้ชม โอ้โหเฟรมก็ประมาณนี้ครับผม50 60ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะมาลองเป็นพวกแบบตัวแบบ BSL ดูนะฮะผมยังไม่เคยลองเหมือนกัน BSL ครับผมอันนี้เป็นตัวแบบกินสเปคเลยนะที่แบบยูทูบเบอร์หลายคนเขาใช้กันนะตัวนี้นะ โอ้โหภาพอย่างเอาว่ะ โอ้โหเห็นไหม นี่ ภาพอย่างเอานะท่านผู้ชม ภาพมันโคตรสวยอ่ะ แล้วดูเฟรมฮะโอ้โหมา40เลย โอ้โหถ้าแบบเราเล่นจริงๆก็น่าจะประมาณแบบ มีถึง30ไหม มีไหม มี30ไหม 40 ขึ้นนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห ภาพแม่งอย่างสวยเลยฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอ้โห ทุกคนใครอยากจัดฮะ จัดได้เลยนะฮะ ภาพมันสวยเกิน ดูดิแบบ โอ้โห แต่ว่าอันนี้แบบไม่น่าจะไหววะ ถ้าเราฝืนๆนะ ผมว่านะ เล่นแค่ตัวนี้ก็ได้ละ shader อะคือเล่นแค่ตัวนี้ก็ได้ละ นี่ตัวนี้คือแบบเป็น shader ที่แบบผมชอบนะทุกคนดูดิ แล้วมึงดูเฟรมดิ60บวกอะเออทุกคนถ้าจริงๆก็ประมาณ50อะ แขกจัดก็จัดได้เลยนะฮะ ตัวนี้เลยนะ AMD Ryzen 5 4600G นะฮะ 3,000 กว่านะครับทุกคน แม่งโคตรคุ้มอ่ะท่านผู้ชมนะ ซึ่ง Minecraft เนี่ยเราเล่นแล้วก็ลง shader pack เนี่ยเล่นแบบมันลื่นขนาดนี้ก็คือไม่ต้องถาม Roblox เลยคือหัวแตกแน่นอนนะท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็นี่ครับผม onboard นะ เดี๋ยวกูเอาให้ดูเลยทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูเลย มันไม่มีการ์ดจอนะเออนี่คือ onboard ครับท่านผู้ชม โอเคครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยเลยกันนะครับผมสวัสดีครับ